ไม่ได้ใช้ สวัสดีครับวันนี้มาพบ ผมอีกแล้วในเกม Minecraft Skyblock ป่ะ ดูของที่เอามาให้ มีของพวกนี้ อู้เช้าละ เคลียร์ก่อน เคลียร์พื้นที่ เราต้องทำ โอ้ my god มันต้องเอาออก เราต้องเอาออกครับ ไม่งั้นทำ stone generator ไม่ได้ ก็คือ เป็นเครื่องปั๊มหิน ขุดออก ใช้มือเปล่านี่แหละ อุ้ย เก็บของเข้าไปหน่อยนะ แล้วทีนี้ก็มาตัดไม้กัน100ซีตก ตัดตัดตัด ตัดไปมา กูซีตกแล้วอะแต่ไม่เป็นไรขอให้ซีดมันตั้ง5อัน ในกล่อง ข้างล่างนั่นลาวา ลงไปก็ซีมองเท่งเลย ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใช้ Block of Iron ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้เวลาขุดจะได้ขุดยาวเลย ปาขุดกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้หน่อย งั้นขยายก่อนสักนิดนึงก็พอ หลังจากนั้นผมจะนอนแล้ว แล้ว ผมก็จะปั๊มหินเผื่อไว้เลย ถ้าอย่างนี้คลิปนี้ผมขอจบไปตรงนี้ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย